เราซ่อมจริงจากสาเหตุของปัญหา ก็มีทั้งซ่อมเครื่องยนต์ช่วงล่าง ระบบแอร์ก็เกือบจะครบวงจรนะครับ รวมถึงรับประกันทำอู่สีด้วยครับ ก็เราพูดได้เต็มปากว่าเราซื่อตรง มันก็ต้องมีเงินทุนมามาเป็น backup อยู่ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยดอกเบี้ยที่ได้รับจากแบงค์นะครับ ด้วยการบริการจากแบงค์ก็ต้องบอกว่าทำให้เราหายใจหายคอง่ายขึ้น นะครับ ก็อู่นี้นะครับมันเป็นเริ่มมาจากทางพี่ชายของคุณวันชัยครับ เริ่มมาเป็นอู่เล็กๆอยู่ที่รังสิตแล้วก็หลังจากนั้นก็ขยับขยายมา แล้วก็ส่งต่อมาให้น้องชายจนถึงณปัจจุบันเป็นคุณวันชัยดำเนินกิจการครับ ก็มีทั้งซ่อมเครื่องยนต์ช่วงล่าง ระบบแอร์ก็เกือบจะครบวงจรนะครับ รวมถึงรับประกันทำอู่สีด้วยครับหลักๆเลยก็จะเป็นมีทั้งราชการ แล้วก็บริษัทเอกชนทั่วไป แล้วก็เป็นบุคคลทั่วไปที่เป็นลูกค้าประจำรถราชการก็จะมีตั้งแต่รถกระบะ รถเก๋ง แล้วก็ยันพวกแบ็คโฮนะครับ รถที่เป็นเฉพาะทางต่างๆ รถดูด รถอะไรพวกนี้ครับ มีหมดเลย คือต้องบอกว่าเราอ่ะเป็นผู้ตามเทคโนโลยี ครับ ก็คือเทคโนโลยีมันเคลื่อนไปเราก็ต้องเคลื่อนตามครับนะครับ เราก็ต้องขวนขวายหา network ต่างๆครับ ตอนนี้มันก็มีพวก เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการตรวจเช็คครับ เราก็ลงทุนตรงนี้เยอะพอสมควร นะครับ แต่ว่ามันมี มันมีหลาย เนื่องจากเราซ่อมรถทุกยี่ห้อทุกประเภท มันก็จะมีหลายเครื่องมือมากนะครับ เฉพาะที่ลงทุนไปส่วนนี้ก็น่าจะเป็นครึ่งล้านแล้วครับ เราซ่อมจริง จากสาเหตุของปัญหา แล้วก็ เราพูดได้เต็มปากว่าเราซื่อตรง ครับ ต้องบอกว่าธุรกิจรถยนต์เนี่ยยิ่งทำหลายแบรนด์ด้วยเนี่ยสต็อกมันค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็บริหารยาก เพราะว่าบางทีเนี่ยปัญหาที่เราเจอคือ อ่ารถรุ่นนี้มีเยอะมาก แต่อยู่ๆจุดหนึ่ง มันก็หายไป เพราะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นเพราะว่า ในธุรกิจรถยนต์เนี่ยมันมีเรื่องของพื้นที่มาเป็นตัวกำหนด พอรถเปลี่ยนจากกลายเป็นรถมือสองที่ไปอยู่พื้นที่อื่น ก็ไม่ได้กลับมาซ่อมที่เรา บางทีลูกค้าในกลุ่มนั้นบางทีเราก็หายไปเลย อย่างเงี้ยครับ มันก็จะค่อนข้างจะบริหารสต็อกยากนิดนึง มันก็ต้องมีเงินทุนมามาเป็น backup อยู่ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยดอกเบี้ยที่ได้รับจากแบงค์นะครับ ด้วยการบริการจากแบงค์ก็ต้องบอกว่าทำให้เราหายใจหายคอง่ายขึ้น นะครับ ตอนนี้รถไฟฟ้ามันน่าจะเป็นเทรนด์ใหญ่นะครับ น่าจะเปลี่ยนแปลงเยอะ แต่ว่าณวันนี้ ผลกระทบอาจจะยังมาไม่ถึง นะครับ มันยังตอนนี้รถไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่กับที่เป็นบริษัทเจ้าของแบรนด์ นะครับ แต่ว่าอนาคตแน่นอน เพราะว่า ชิ้นส่วนต่างๆในรถมันหายไปเยอะมาก นะครับ มันก็จะเป็นโมดูลโมดูลอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้เรามีทำเราเพิ่งเปิดบริการอู่สี ซึ่งรับซ่อมรถยนต์ทั่วไปแล้วก็ของรถประกันด้วย นะครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยต่อไปต้องบอกว่า ผมว่า คนที่จะอยู่ได้มันต้องเป็นคนที่ปรับตัวง่าย นะครับ ตอนนี้เทรนด์รถไฟฟ้ามาโอเคละวันนี้มันยังไม่ถึงเรา แต่มันมาแน่ แล้วเราก็เตรียมพร้อมที่จะไปถึงจุดนั้น ครับ